สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วน money online นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ โอเคพอดีผมก็ช่วงนี้งานยุ่งๆนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญนะครับเป็นเว็บขุดเหรียญ USDT นะครับก็ผมได้ มาอัปเดตการถอนอันนี้จะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆที่ถอนไปกันด้วยนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆถอนเข้า Faucet Pay นะครับแต่ถอนได้สองกระเป๋านะครับจะถอนเข้า Faucet Pay หรือ Payeer ก็ได้นะครับของเว็บนี้นะครับ สถิติของเว็บนี้นะครับมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหก คนนะครับแล้วก็ เว็บนี้เปิดมาแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองวันนะครับก็ที่จ่ายไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนี่นะครับวิธีการชำระนะครับวิธีการชำระเงินของเรานะครับก็ถอนได้ Payeer แล้วก็ Faucet Money แล้วก็ Faucet Pay นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่สมัครไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถอนไปพร้อมกันว่าเว็บนี้ผมจะถอนไปครั้งที่สามว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับก็สมัครครั้งแรกนะครับ เขาจะให้ฟรีอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับมาซื้อเครื่องขุดนะครับ โอเคก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้ของเรานะครับแล้วก็อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็รีแคปชั่นตรงนี้แล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเคก็สมัครง่ายๆนะครับสมัครไม่ยากนะครับ โอเคผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเราเข้าสู่ระบบมาเราก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับ โอเคตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้จะเปิดขุดได้ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เหรียญจะได้ตามนี้นะครับประมาณนี้อันนี้จะเป็นของผมนะครับผมก็ไม่ได้ลงทุนนะครับผมก็เป็นสายฟรีเหมือนเพื่อนๆนะครับ โอเคเรามาดูแต่ละอย่างตรงนี้ไว้ทำอะไรกันบ้างนะครับแผงควบคุมก็คือหน้าแรกนะครับหรือว่าแดชบอร์ดนะครับแล้วก็อันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะได้เหรียญมาอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับให้เพื่อนๆมาซื้อตรงนี้นะครับซื้ออันนี้อันแรกนะครับ ก็จะได้อยู่ที่สี่ร้อย จะใช้ในการซื้อนะครับอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบสองเหรียญนะครับให้เพื่อนๆกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูในแต่ละอันว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ต่อนาทีนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะได้เป็นอยู่ที่ สิบห้าจุดหก เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เป็นรายวันนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าเราจะได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อไว้ถึงอยู่ที่นี่นะครับ ถึงอันนี้นะครับ ก็รายได้ก็จะอยู่ที่ สาม เหรียญต่อนาทีนะครับ ผมก็จะมีอยู่ที่ สาม เครื่องขุดนะครับ ผมก็ไม่เคยลงทุนนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็เป็นสายฟรีเหมือนเพื่อนๆนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองมาอ่านตรงนี้ดู ตรงนี้เป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้นะครับ โปรโมชั่นใหญ่นะครับ ก็อันนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกว่าเราจะได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค โปรโมชั่นนี้ก็มีมานานมากแล้วนะครับ อันนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็มีอยู่สามหัวขุด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ตรงนี้จะเป็นการซื้อเหรียญนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อเหรียญนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราซื้อเหรียญนะครับ เก้าร้อย เหรียญ เราจะได้โปรโมชั่นบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราต้องจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เราจะได้อยู่ที่ เก้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วอันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์ เราจะได้อยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ ในการซื้อนะครับ ก็จะต้องฝากเงินเข้ามานะครับ ก็จะใช้เป็น Payeer กับ Faucet Pay นะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นอะไรนะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆเข้ามาอย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมากดรับโบนัสประจำวันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดรับตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็จะได้อยู่ที่ สิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรับเหรียญฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค รับเหรียญฟรีตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้จะได้อยู่ที่ หก คอยนะครับ หรือว่า หก เหรียญนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาดูในการดูอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ สิบสอง วินาที แปด วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูให้เพื่อนๆหนึ่งอันนะครับ อันนี้จะได้อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ คอยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็รอเวลาตรงนี้ให้เต็มนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นหลอดเพื่อนๆห้ามออกหรือห้ามออกจากหน้านี้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆออกจากหน้านี้ เวลาตรงนี้จะหยุดทำงานทันทีนะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับ รูปภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ เว็บนี้ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เรากดกลับมาหน้านี้เลยนะครับ เราก็จะได้มาอยู่ที่ สองจุดห้า คอยนะครับ สองจุดห้าศูนย์ คอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทในเครือหรือว่าเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนจะไปเชิญเพื่อนก็ได้นะครับ ให้เอาลิงก์ตรงนี้ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครมาใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูในการถอนนะครับ ให้เรากดมาตรงที่คำว่า exchange หรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค อันนี้นะครับ โอเค ก็จะใช้อยู่ที่ สองร้อย เหรียญนะครับ จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพัน เหรียญก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เราจะได้อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ห้าหมื่น เหรียญเราจะได้อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ เราจะได้อยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ หนึ่งล้านเหรียญนะครับ หนึ่ง ห้าล้านเหรียญเราจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูเป็น ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้ เพื่อนๆจะถอนไปไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถอนไป Payeer ก็ให้เพื่อนๆกดที่ Payeer นะครับ ผมจะถอนไป Faucet Pay นะครับ ก็กดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญผมยังมีไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยสอง นะครับ วันหนึ่งจะถอนได้อยู่ที่หนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอนไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญก่อนนะครับ จะได้อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็กดที่คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้ไป Faucet Pay ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ยินดีคุณสามารถแลกเปลี่ยนของคุณเป็นรางวัลได้ทันทีแล้วส่งให้รางวัลให้คุณแล้วนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ หรือเพื่อนๆจะมาเช็คหน้าแรกก็ได้นะครับ หรือว่าหน้าแดชบอร์ดนะครับ โอเคนี่นะครับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ จะใช้เป็นลิงก์กระเป๋าของ USDT นะครับ นี่นะครับ ประวัติที่ผมถอนรอบที่แล้วผมก็ถอนไปอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ เข้า Faucet Pay เหรียญก็เข้าปกตินะครับ โอเค เราไปดูใน Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมขอรีหน้า Faucet Pay ดูก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่ง USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำอยู่ก็ให้เพื่อนๆทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครมานะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่รีบมาสมัครกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัปเดตการถอนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ